สวัสดีครับกับ Chai Channel นะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ เอ่อมีเพื่อนใน YouTube นะครับ เพิ่นคอมเมนต์มาว่า ผักชีนี่มัน มันจั่งใดครับ ถอดออกมาแล้ว ต้องล้าง รากมันบ่ฟองน้ำที่มากับรากมันเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะ ผมก็ สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะกับไอ้ ผักนะครับอ่าเริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเริ่ม ถ่ายเลยครับว่าวิธีการถอดถอดจั่งใดนะครับ นี่ครับ อ้าว นี่ครับ ดึงมาจั่งซี้เนาะดึงมาปุ๊บจั่งซี้เนาะก็มีถ้วยมีหยังขึ้นมาครับ มีรากครับ มันก็อยู่ของมันนี่ครับ นี่ครับ ก็ถ้วยถ้วยก็ดึงเอาลงนะครับ มันก็สิมีฟองน้ำติดกับรากเนาะ ก็เพื่อนๆถามเนาะว่าจั่งใดเนาะก็คือ นี่ครับ เก็บพวกไอ้นั่นออกครับ พวกที่บ่งามออกแล้วก็แกะเอาฟองน้ำออกครับ นี่ครับ คือ รากผักชีตัวนี้ฮะ ดึงถิ่มนะครับบ่ได้บ่ได้เอาไปตำใส่แจ่วหรือว่าบ่ได้เอาไปกินหยังนะครับ นี่ครับ มันสิแบะแบะมาจั่งซี้เนาะ นี่ครับ ก็แบะมาจั่งซี้แล้วก็ดึงฟองน้ำออกแค่นี้เองครับผม ที่เหลือก็ไปแช่น้ำครับแช่น้ำให้มัน เอ่อสดใสหรือว่าไปแช่ตู้เย็นหรือว่าไปล้างไปล้างแล้วก็กินได้เลยครับผมแค่นี้ครับ เพราะว่าผักมันสะอาดอยู่แล้วครับ มันเบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆครับ ว่ามัน บ่มีสิ่งเจือปนบ่มีขี้ฝุ่นบ่มีหยังครับ เห็นบ่ มันก็สิราก นี่ครับรากมันก็งามเนาะเพราะว่ามันสุขภาพดีเนาะครับผม ก็ นี่ครับ คืออันนี้คือ อันนี้คือสาธิตการเก็บนะครับเนาะก็ คือสิจบเพียงเท่านี้เนาะครับ ก็คันมีคอมเมนต์หรือว่าอยากรู้อิหยังก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ อันนี้ อันนี้ผักผมพร้อมกินแล้วนะครับ อันนี้เพราะว่าผมก็แจกผมก็แยกผมก็ไอ้นี่วะขายไปแล้ว จักกล่องวะตอนนี้เหลือ เพราะว่าผมปลูกมัน มันมันมีพุ่นกล่องหนึ่งครับทั้งพุ่นกล่องหนึ่งเนาะ กล่องหนึ่งอันนี้ สองสามสี่ห้าหกหกกล่องครับ เหลือหกกล่องนะเพราะว่าผมผมปลูกได้เท่าไหร่ว่าสิบสิบเอ็ดกล่องเนาะสิบเอ็ด สิบกล่องกับอีกครึ่งกล่องนี่แหละก็ ขายไปแล้ว สี่กล่องนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือ ปะ สามสี่ห้าหกเหลือหกกล่องครับก็แสดงว่าขายไปสี่กล่องกับอีกน้อยนึงนะครับ ก็ เหลืออยู่นี่ประมาณ ห้ากล่องหกกล่องครับผมก็ทยอยขายไปเลยครับคันขายบ่คันขายบ่เบิดก็ สิกินไปเรื่อยแจกไปเรื่อยนะครับผมก็ พี่น้องทั้งอยู่บ้านก็ ไป เอาไปใช้หยังก็ ให้เขามาเก็บเอาเลยครับ เพราะว่าผม มันต้นทุนมันน้อยเนาะผมก็จะ ผมก็บ่ได้ขายให้เขาเนาะก็คันไผอยากกินก็ให้เขาเก็บไปโลดนะครับ คนใกล้เรือนใกล้หยังก็เอาไปโลดครับนี่ครับก็ เบิดแค่นี้นะครับเนาะก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Chai Channel ด้วยนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ